สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เราจะมาในคอนเทนต์ เมื่อวานยังทำไม่เสร็จนะจ๊ะ วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยเพราะว่าข้างบ้านเขาต่อเติมบ้านนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ ตัดเสียงรบกวนเอาแล้วกัน <laughs> มา <coughs> มาดูกันว่าทางเลือกของความสัมพันธ์ค่ะ ทางเลือกในความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะไปต่อหรือเลือกที่จะพอแค่นี้ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูซิว่าถ้าเลือกไปต่อแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเลือกจะพอแค่นี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าวันหนึ่งที่เราไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ไหม เราจะมีความสุขไหม เราจะมีคนใหม่ๆไหม ชีวิตเราจะเป็นยังไง นะจ๊ะ มา เรามาดูกัน เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป นะจ๊ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้ไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูได้ทุกสถานะค่ะ แต่ว่าคนที่สถานะดีๆก็ไม่จำเป็นต้องเลือก เพราะว่าความรักมันดีอยู่แล้ว ถูกไหม ความรักบางคนอาจจะเกิดความรักที่กำลังไปที่สวยงามกำลัง in love กำลังจีบกันอันนั้นก็ไม่ต้องเลือกอยู่แล้ว อ่ะ มาดูซิว่า ทางเลือกในความสัมพันธ์ เลือกที่จะไปต่อหรือเลือกที่จะพอแค่นี้ ขออาจารย์ดูของคุณก่อนน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ในความรู้สึกของคุณนั้น The Devil ในความรักความสัมพันธ์ที่เจออยู่ตอนนี้มันเจอความสัมพันธ์ซ้อนๆอยู่ไหม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเครียดนะ มันคาดหวังไม่ได้นะ มันเป็นทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งชังรังสวรรค์แกล้งเลย ใครบางคนในที่นี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่โสด เป็นรักลับๆก็ได้ แอบรักคนมีเจ้าของก็ได้ แต่เรารักเขาดูถึงแรง passion ความปรารถนา ความผูกพัน ความต้องการเยอะมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่เราแอบคบแอบคุยแอบชอบแอบแซบกันหรือเปล่า ถามว่าในความสัมพันธ์นี้ปัญหามีเยอะนะจ๊ะ บางคนพยายามตัดออกมาจากความสัมพันธ์นี้หลายครั้งหลายรอบ ตัดแล้วตัดอีกค่ะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็กลับไปยืนณจุดจุดเดิม ความรู้สึกของคุณสุดท้ายแล้วกลับไปยืนณจุดจุดเดิม ความรู้สึกที่ passion มาเต็มเลย ความต้องการ เรารู้สึกว่าเหมือนความหลงอะไรสักอย่าง หลงหน้าตา หลงคารม หลงเงินทอง รูปรสกลิ่นเสียง การลุ่มหลงอะไรสักอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถ ตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์ที่ยาวนานนี้ได้ มันยืดเยื้อเรื้อรังมายาวนาน ตัดแล้วตัดอีก ทั้งทั้งที่ในความสัมพันธ์ที่ก็รู้แหละ ว่ามันมีปัญหาก็รู้แหละว่ามันไม่มีความสุขก็รู้แหละว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เลือกกันไม่ได้เขาเลือกเราไม่ได้หรือเราเลือกเขาไม่ได้ก็ตาม นะจ๊ะแต่ passion แบบ มันตัดไม่ขาดนะด้วยจิตใจของคุณที่อาจจะหวั่นไหว หรือมีความรู้สึกถึงความรักให้ตระหนักดีๆว่าในความรู้สึกของคุณอ่ะมันเป็นความรักหรือความลุ่มหลงกันแน่ นะจ๊ะ อย่าจะคิดว่าคนคนนี้มีคนเดียวในโลก คนคนนี้โปรไฟล์แบบนี้หน้าตาแบบนี้ดูแลเราได้ดีขนาดนี้มีคนเดียวในโลกอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกของคุณน่ะบางทีก็พยายามจะตัดจบตัดความรู้สึก ก็ไม่ได้มีความสุขกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นัก นะคะ ก็ไปไปกับกับไปไปกับกับเดี๋ยวก็มีปัญหากันหมดจากปัญหานู้นก็เจอปัญหานี้หมดจากปัญหานี้ก็เจอปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ แก้ไม่ได้เป็นแบบนี้มาเป็นระยะเวลายาวนานมากแล้ว นะคะแล้วก็บางทีรักของคุณอาจจะเป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนก็ได้ อืม ความสัมพันธ์ที่มันมีความเจ็บมากกว่าความสุข มีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุขที่คุณได้รับแต่คุณก็พร้อมที่จะยืนอยู่ตรงนี้เรารักเขาเขารักเราหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นสายใยแห่งความผูกพันที่ไม่อาจตัดกันได้ที่ไม่ที่ไม่สามารถจบกันได้ บางคนก็บล็อกไลน์บล็อกเฟซบางคนก็บล็อกหัวใจแต่บล็อกแล้วก็ปลดบล็อกบล็อกแล้วก็ปลดบล็อกกลับมาคืนดีกันคุยกันแล้วก็กลับไปอยู่ใน ปัญหาเดิมๆเข้าไปอยู่ในปัญหาเดิมๆอืม อืม ทางเลือกในความสัมพันธ์เนี่ยตัวคุณเองนะจริงๆก็เลือกที่จะ ไม่มีใครเลือกที่จะอยากอยู่ตรงนี้หรอกอยู่กับความทุกข์อะแต่มันตัดไม่ได้สิ มองดูแล้วเหมือนตัดจบแล้วก็กลับไปคุณเข้มแข็งแค่ไหนดีกว่า ต้องมองว่าในความสัมพันธ์ที่คุณเข้มแข็งมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ที่ต้องใจแข็งต้องเข้มแข็งเป็นอย่างมากในการที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่รักเหลือเกินมีความรู้สึกว่าแบบรักเขามากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องต้องออกมาทั้งทั้งที่ตัวเองต้องเจ็บปวดเหมือน เลิกกันทั้งทั้งที่ยังรักกันอะไรประมาณนี้อืม เลือกที่จะไปต่อล่ะถ้าเลือกที่จะไปต่อจะเป็นไง ทางเลือกแห่งความสัมพันธ์ค่ะถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไง บางคนดิวกับครูบาอาจารย์คนที่เป็นแม่ของลูกใครสักคนก็ได้เป็นพ่อของลูกใครสักคนก็ได้ คุยกับคนที่มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงเป็นคนโปรไฟล์ดีทีเดียวนะ ถามว่าถ้าเลือกที่จะไปต่อจะทำยังไงทำใจค่ะ Temperance บอกว่าคุณจะต้องทำใจ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ กันธนู มีน ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณต้องใจแข็งกับการที่เขามาง้อ บางทีคุณเดินออกมาเขาก็มาง้อไพ่ใบนี้มันจะเป็นไพ่ของการบ่งบอกว่าใครจะไปก็ตาม ในความสัมพันธ์มันมีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันถ้าเราจะไปเขาจะง้อถ้าถ้าเขาจะไปเราก็จะไปง้อเช่นเดียวกัน ต้องใจแข็งให้มากในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณจะอยู่ต่อ คุณต้องตระหนักได้ว่าความสุขที่คุณรออยู่เนี่ย <coughs> ความสุขที่คุณรออยู่เนี่ย มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หรือความสุขที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นมันเป็นความสุขที่เป็นแสงวูบวูบวาบ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแต่ส่วนร้ายจะมากกว่าส่วนดี เพราะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกแห่งไพ่ของกรรมกับใครสักคนที่เราไม่สามารถตัดอกตัดใจออกมาจากความสัมพันธ์ได้ลึกๆแล้วเราเจ็บปวดลึกๆเราทุกข์เราทรมานเรามีรักที่เราไม่ happy เลย แต่เราก็ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณจะไปต่อคุณต้องปรับ balance หัวใจอย่ารักมากเกินไปอย่าหวงมากเกินไปอย่าหึงมากเกินไปต้องการมากเกินไป วางในสิ่งที่คุณต้องการลง แล้วบางครั้งบางทีในความต้องการเนี้ยอาจจะไม่ใช่เราก็ได้ที่สร้างปัญหาอาจจะเป็นที่ตัวเขาคุณก็ไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างควบคุมและ control เขาอาจจะเดี๋ยวจะขี้หึงเดี๋ยวก็ขี้หวงเดี๋ยวก็หวงเดี๋ยวก็นู่นนั่นนี่มันจุกจิกจู้จี้มันมีปัญหาจุกจิกจู้จี้ตลอดต่อให้คุณจะพยายามแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ต่อให้พยายามจะรักษาต่อให้พยายามจะทำหรือไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ก็ดูผิดไปหมด ก็ดูมีปัญหาไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเขาก็ตามหรือจะเป็นคุณก็ตามบางคนขี้หึงขี้หวงหวงเราเปิดประเด็นมาเรื่องความหึงหวงทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตามอย่างที่บอกมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ จะพยายามแค่ไหนจะทำหรือไม่ทำอะไร มันก็ไม่สุข ถ้าจะไปต่อวางลงให้เป็นค่ะปรับร้านใจตัวเองให้มาก ถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์อย่างนี้แล้วมีความสุขไม่มี อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดจะมีความสุขไม่ได้มันไม่มีค่ะแต่ว่าทำใจวางลงได้ถ้าเราคิดว่า เราอยู่ตรงนี้แล้วเราวางความต้องการความปรารถนาวางใจวางกิเลสลงได้ คุณก็จะไปได้กับความสัมพันธ์นี้ ถึงอยู่มันก็ไม่ได้เหมือนรอเวลาเอางี้ คนเราจะมีช่วงเวลาหนึ่ง ที่สองคนมาเจอกันอาจจะเป็นกรรมดีต่อกันหรือกรรมไม่ดีต่อกันก็ตามพอกรรมนั้นหมดเราก็จะแยกจากกันไปนะจ๊ะหรืออีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือกรรมคือพฤติกรรมและการกระทำของเราเองเราสามารถถ้าเรารู้ว่าใครมีเจ้าของก็ตามเราก็สามารถตัดใจไม่เอาไม่เอาเราก็เดินหนีออกจากกรรมนั้นได้โดยเราโดยเราค่ะกรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเรามันเป็นองค์ประกอบของกรรม บางทีบอกว่าโอ้เกิดมาเพื่อเป็นกรรมเพราะเจอคนที่มีเจ้าของถ้ารู้เขามีเจ้าของก็อย่าเข้าไปยุ่งถ้ารู้ว่าเรามีเจ้าของเขาก็อย่าเข้ามายุ่งมันก็จะไม่ต่อกรรมซึ่งกันและกันกรรมเกิดจากเราการกระทำกิเลสตัณหาในใจของเรานี่แหละ นะจ๊ะถ้าไปต่อก็ต้องทำใจหนักมากอะ่ะและการทำใจนั้น ก็ไม่ได้คิดถึงจุดหมายปลายทางที่จะสำเร็จที่จะดูแล้วจะอยู่ร่วมกันมีความสุขร่วมกันไม่ใช่แบบนั้นด้วย ถ้าเลือกที่จะพอแค่นี้ล่ะ ถ้าเลือกที่จะพอแค่นี้ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงเลือกพังไปเลย The Tower รักมาก เลือกที่จะพอแค่นี้ก็เจ็บละโอ้โห ก็เจ็บละถามว่าเจ็บไหมเจ็บเซ่ทำไมจะไม่เจ็บ เลือกถ้าคุณเลือกที่จะรักตัวเองเป็นเลือกจะเดินออกไปจากหนทางนี้ชีวิตคุณก็ไม่เป็นไรหรอกเจ็บเรียนตายเหมือนกันแหละแต่ก็ไม่เป็นไร The Wheel of Fortune คุณจะมีสิ่งใหม่ๆรออยู่ในวันข้างหน้าค่ะสิ่งใหม่ๆคืออะไรสิ่งใหม่ๆขอโทษนะเดี๋ยวจะ สิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นคนใหม่ๆ The Wheel of Fortune มาแล้วอะจักรวาลอาจจะเปิดทางจริงๆทางที่คุณเดินอยู่เนี่ยมันอาจจะมีคนมายื่นไมตรีแล้วก็ได้หรือมีคนมาชอบแล้วก็ได้หรือทางที่มันถูกต้องทางที่เป็นทางของคุณทางที่เป็นเส้นทางที่เขากำหนดมาแล้วเพราะฉะนั้นนะถามเจ็บไหมเจ็บไหมนะเจ็บเด้เจ็บ บางทีในความสัมพันธ์ของคุณนะมีคนที่แบบพยายามดึงเราไว้รั้งเราไว้ด้วยคำโกหกคำหลอกลวงทำอะไรลับหลังไม่บอกความจริงกับเราด้วยซ้ำบางทีคุณก็รู้ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้แหละแต่รู้หมดแต่อดไม่ได้อดไม่ได้ตัดใจไม่ได้รักเขาเหลือเกินอารมณ์นี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกที่จะพอแค่นี้เนี่ยนะ ถ้าคุณเลือกที่จะพอแค่นี้เนี่ยชีวิตคุณแสงสว่างมาแล้วอะ The Wheel The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะพัดพานำพาสิ่งดีๆมาให้กับชีวิตของคุณหนึ่งคือคุณจะไม่ทุกข์แล้วหลังจากที่ทุกข์โศกเศร้าเสียใจหนักมาก ก็จะได้หลุดพ้นสักทีบางคนทุกข์ก็ไม่มีที่สิ้นสุดถามว่าทำไมไม่มีที่สิ้นสุดเพราะเราก็ทุกข์อยู่ในวันหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นเพราะเราเจ็บแต่เราไม่จบแต่บางทีเจ็บครั้งเดียวแล้วมันจบไปเลยจบไปเลยแล้วเราไปข้างหน้ามันน่าจะเป็นหนทางที่ดีนะคะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณ ไม่ควรจะ วังกลับไปในวังวนเดิมๆมันพายหรือในอ่างน้ำอะ ออกมาแล้วก็กลับเข้าไปออกมาแล้วก็กลับเข้าไป ถึงเวลาแล้วอะโชคชะตาบอกว่าการที่โชคชะตาเปิดทางให้คุณละมันอยู่ที่คุณละคุณจะเลือกทางเดินแบบไหนเหมือนเส้นทางมันมีสองเส้นทางคุณจะเลือกที่จะกลับไปอยู่ในความทุกข์เดิมๆแล้วมีใครคนหนึ่งแต่หรือคุณจะเลือกที่จะไม่มีใครคนหนึ่งและใช้ชีวิตของคุณไปในวันข้างหน้าความสุขความ ไพ่ของ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะ แต่มันจะมีไพ่ของ The World ด้วย The World มันหมายถึงคนทำดีได้ดีและทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเช่นเดียวกัน เป็นไพ่แห่งกรรม คนเราทำอะไรไว้ก็มักจะได้สิ่งนั้น แต่ถามว่า โอ้ก็ไม่เห็นได้เลยรอก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ กรรมถึงเวลากรรมมันจะทำหน้าที่ของมันเอง เราไม่ต้องกรรมเนี่ยเราไม่สามารถจัดการได้ เวลาหนึ่งปีบางคนโอ้โหหนึ่งปีเขายังมีความสุขดีเลยนะอาจารย์ ดูไปยาวๆค่ะ เขาอาจจะยังมีบุญเก่าของเขาหนุนนำชีวิตที่เขาทำผิดอะไรก็ตาม แล้วชีวิตเขาดีมาก เขายังมีบุญเก่าอยู่ ทีนี้ถ้าบุญเก่าเขาหมดกรรมก็จะตามเล่นงาน เพราะฉะนั้นกรรมไม่ได้ตามในวันนี้พรุ่งนี้หรอกใจเย็นๆนิดนึง ถ้าคุณยังเห็นเขาอยู่ ยังได้มองเขาอยู่ คุณดูบั้นปลายของชีวิตเขาเถอะ ว่าชีวิตเขาจะเจอกรรม เจอวิบากกรรมอะไรบ้าง และถึงบั้นปลายนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรมารองรับแล้วนะคะ อายุมาก การงานการเงินชีวิตทรุดหมดเลย ถ้าเจอบั้นปลายของชีวิตที่มีกรรม เพราะฉะนั้นเรียกว่าคนบางคนนะบุญก็ไม่ทำสร้างแต่กรรมใส่กาย กรรมมีอยู่จริงค่ะ แต่ว่ารอนิดนึง มันไม่ได้ติดจรวดขนาด บางสิ่งบางอย่างก็ติดจรวดนะ เพราะอะไร เพราะติดจรวด เพราะว่าคนนั้นหมดกรรม หมดบุญเก่าที่หนุนนำชีวิตกันแล้ว แต่ในขณะที่บางคนรู้ว่าทำกรรม ก็พยายามทำบุญเพื่อหนุนนำชีวิตไว้อยู่ตลอด เขาเรียกว่าคนรู้จักที่จะทำบุญนะจ๊ะ ถ้าคุณจบชีวิตคุณจะไปในทิศทางที่ดีแน่ๆ จักรวาลบอกแล้วว่าวิวกองกงล้อแห่งโชคชะตา จะนำพาสิ่งดีๆ ความสุข สิ่งใหม่ ถ้าคุณยังไม่มีคู่ ถ้าคุณยังไม่มีคู่นะ คุณก็จะได้คู่ที่ดี จะได้คู่ใหม่เข้ามานะจ๊ะ โอเคไหม ก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะไปต่อหรืออยากจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะน้ำนะ โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยสิ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ อยู่ก็เจ็บไม่ใช่เหรอ The Death วันนี้ไม่จบ พรุ่งนี้ก็จบค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณยังไงเสียก็ต้องจบ วันหนึ่งมันจะเป็น เพราะว่าทุกวันนี้ไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ย ไอ้ความคุณอาจจะเป็นคนชอบประชดประชัน เดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก บอกรักเลิกไปงั้นแหละ เพื่อให้เขาง้อ การทำอะไรประชดประชัน ประชดเขาเราก็เจ็บ หยิกหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ ทำอะไรก็เจ็บเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่อาจารย์มองเห็นน่ะ ถ้าตัดได้ควรตัดละได้ละวางได้วาง และเดินไปข้างหน้า เมื่องั้นคุณก็จะอยู่แบบเนี้ย ปีแล้วปีเล่า ปีแล้วปีเล่า ที่ไม่ได้ออกไปจากวังวนนี้ได้เลย วังวนที่คุณคิดวง อ่า ความคิดที่วนเวียน วนไปวนมา และความคิดที่วนเวียนเหมือนตัวคุณเอง เดินไปแล้วก็เดินวน วนเดินวนอยู่นั่น คุณก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกสักที ถ้าคุณยังเดินวนอยู่แบบนั้น ทางออกมี คุณต้องออก แต่การออกในบางสิ่งบางอย่างคนเราต้องเจ็บ มันต้องเจ็บค่ะ วิบากกรรมของคนในทุกๆคนบางทีมันอาจจะเป็นวิบากกรรมของเรา ที่เราต้องมาเจอว่าเจอวิบากกรรมเคราะห์กรรม ถ้าเราผ่านเคราะห์กรรมครั้งนี้ได้ชีวิตเราจะดี แต่เคราะห์กรรมนั้นเราก็ต้องใจแข็ง ใจแข็งเดินออกไปหาทางออกมันให้ได้ ในแต่ละวัน โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยค่ะ อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ